เด็กชายอาิตวรัตนกรชั้นมัธยมศึกษาปีที่หาครับชื่อเด็กเองกะค่อจะเรียนสติวิทยศึกษาปีที่ห้าค่ะเพราะเราเป็นมัธูเทศน้อกจากโรงเรียนวัดสวนปัหาครับ Hello โ v e ท y o n น my name is เด็กชายวัดสวนปัวหาครับสิวิยเด็นฟอร์มผสมไฟฮัลโหลทุกคน my name is อาชีวะรัตนกรสติวิยเป็นฟอร์มผสมไฟ V R y a r งเรียวัดสวนปัหาสกครู วัดท่าตะวโคหาหรือว <t ội Investment> uh ัาตะวนโคหาเป็นวัดที่เก่าแก่สำคัญของจังหวัดพังงาตั้งอยู่บริเวณอำเภอตะโกทุใกล้ๆกับท่าเรือท่องเที่ยวอ่าวพังงาวาะท่าตะวนโคหาเป็นวัดที่เก่าแก่โบราณคดีและท่าประวัติศาตรวัดตั้งอยู่ภายในภูเขาทำน้อยใหญ่ที่มีจำนวนม่ากะตะต่อกันแต่ละท่านมีชื่อเรียกอาทิค่าใหญ่ท่านแจ้งทํามื่น ทัมวลโคหาถึงโซโลูโลโก้เอ็ดวัตทัมเคปวีไซอินอาคอมเบกเดิ้เคเมียเดชาวออฟังอาแอนอาฟังชันนิ่งีเวิลด어브보이치드로고에드워트톰존어프나이앤시스터나다보충 วัดตวนคูหาอินโนโลเคอ์แอดวัดถ้ำวิทมีแเทมโปบูดดาอินพังงา They should Buddhist have also care of some of some in nine years. Who did 24, royal Moroccan of the ink, the queen and senior member of the royal family are in the camp on the wall of the cap. The upper is in the light and the egg is our egg in the i'm